สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ JBL EON เจ็ดร้อย Series นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่ App Store นะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JBL Pro Connect นะครับ พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ JBL Pro Connect ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัวแอปจะบอกว่าต้องการเข้าถึงการใช้งานบลูทูธก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้มาดูที่ด้านหลังตัวเครื่องของ JBL EON เจ็ดร้อย Series นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ กรณีนี้เป็น EON เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่ม Main Menu ตรงนี้ แล้วเลือกไปที่ด้านล่างสุดครับ ตรง Setting นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามี Bluetooth Audio Pairing นะครับ แล้วก็มี Bluetooth Control Pairing นะครับ ให้เราเลือกมาที่ Bluetooth Control Pairing นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแอปนะครับ กดเลือก Add Speaker ครับ จะเห็นว่ามี JBL EON เจ็ดหนึ่งศูนย์ ที่เรากดปล่อยสัญญาณสำหรับ Control เมื่อสักครู่นี้นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเลือก Connect เลย ก็รอเชื่อมต่อสักครู่นะครับ จากนั้นจะมีตัวเลขยืนยันขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ด้านหลังลำโพงนะครับ ดูว่าตัวเลขตรงกันไหมนะครับ เมื่อตรงกันแล้วก็กด yes ได้เลยครับ เท่านี้การเชื่อมต่อก็เสร็จแล้วนะครับ กด done ออกไปได้นะครับ จะเห็นว่าตัวลำโพงก็จะขึ้นมาที่หน้าเมนูของเราในหน้าแรกนะครับ ให้กลับมาดูที่ด้านหลังขึ้นนิดนึงครับ ให้มาดูที่ตัวเฟิร์มแวร์เวอร์ชันของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ หกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ให้เรามาที่ตัวหน้าแอปครับ ไปที่ More ครับ ด้านล่างสุดตรงนี้ จะมีเขียนว่า Firmware Update นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ เห็นว่า Firmware Update มีให้เลือกตรงนี้นะครับ เราลองกดเช็คดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ อัปเดตที่มีว่างอยู่ตอนนี้ให้เราอัปเดตได้เนี่ยนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็กดแท็บดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็รอครับ จากนั้นเขาก็จะแจ้งว่าสามารถอัปเดตได้นะครับ ที่ตัวแอปพลิเคชันมีขึ้นมาว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็คลิกไปเลยฮะ Pair Bluetooth รอสักครู่นะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็คือทั้งตัวลำโพงแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยนะครับ อย่าให้มันดับนะครับ ก็คือควรที่จะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ตลอดเวลานะครับ ตัวแอปนะครับจะบอกว่าตอนนี้กำลังทำการ reboot speaker อยู่นะครับ แล้วก็กรุณาอย่าเอาตัวมือถือของเราเนี่ยนะฮะอยู่ห่างจากลำโพงนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ตัวลำโพงนะครับได้ทำการ reboot นะครับ ก็คือดับไปแล้วนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัว system ข้างในของเขาจัดการตัวเองนะครับ เพื่อลงตัวกับเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ แล้วก็ restart เปิดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราลองกดเช็คดูอีกทีนะครับว่า ตัวลำโพงที่เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์หรือยังนะครับไปที่ Setting เช่นเดิมนะครับก็จะเห็นที่เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนะครับจากเมื่อสักครู่นี้เป็น หกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้เป็น หกจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่แอปพลิเคชัน JBL Pro Connect นะครับก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน JBL Pro Connect นะครับแล้วก็เลือกไปที่ EON เจ็ดร้อย Series ที่เราเพิ่งทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปนะครับ ในที่นี้คือ JBL EON เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับเสร็จแล้วมาที่ปุ่ม More ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Firmware Update นะครับ จะเห็นว่านะครับ EON เจ็ดหนึ่งศูนย์ ที่เราทำการอัปเดตไปนะครับเฟิร์มแวร์เวอร์ชันก็จะเป็น หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตรงกับที่ตัวลำโพงนะครับแล้วก็ที่บรรทัดล่างนะครับตัวแอปก็จะทำการแจ้งว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับมีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนที่เป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับในที่นี้ก็คือตัวเดียวกัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ JBL EON เจ็ดร้อย Series นะครับ